และริเวอร์ตกมาเป็น ถ้าเป็นการ์ดสีหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห โจเข้าทางสุดๆเลย อื้อหือแล้วตกมาเป็น king นะฮะ คราวนี้เอียนไม่แพ้เหี้ยอะไรเลยครับ กูให้มึง A เลย กูให้มึง2 pair เลยให้ A Jack A7 A5 เลย สวัสดีครับผม มาจากช่องกูTilt Channel นะครับผม วันนี้นะฮะ ผมมี hand น่าสนใจจะมาให้ทุกท่านดูนะครับ ทุกท่านน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับผมอยู่แล้วแหละแต่ในช่วงนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ partner ผม2คนหายไปแล้วฮะ <laughs> แล้วช่วงนี้ช่วงปิดเทอมด้วย วันนี้ผมเลยมาโซโล่เดียวฮะ เดี๋ยววันนี้มี hand อะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ วันนี้พาไปดูรายการ WPT นะฮะ World Poker Tour เดวิด King 6 off suit ปาทิ้งไป อันเดรส 16 นี่ไม่ได้จะต้องพูดนะปาทิ้งอยู่แล้ว โอ้เอียนถือที่ king king ฮะ pocket king โคตรพ่อโคตรแม่ strong นี่จับไพ่หนึ่งทีทำหน้านิ่งคิ้วขมวดฮะ ไอสัตว์นี่ดาราฮอลลีวูดปะเนี่ย นี่มีวางชิปด้วย นี่ขอคิดหน่อย ขอคิดหน่อย แล้วก็ Open Raise ไปนะฮะ Standard Play สำหรับช็อตนี้สำหรับ G.I. Joe อ่ะไม่ใช่ <laughs> โจนะ Queen 10 off ที่ Big Blind ก็เป็น stand ไพ่ Standard ที่ต้อง Defense by อยู่นะฮะ โอเค เรามาดูกัน Heads Up ระหว่างเอียนและโจอะ flop มาเป็น A 7 5 A นี่คือไพ่ที่ Pocket King เกลียดที่สุดนะ ทุกคนที่เล่นโป๊กเกอร์น่าจะรู้กันดีว่า เมื่อไหร่ที่ A ตกนี่ Pocket King ชิบหายแล้วฮะ <laughs> แต่ว่าสำหรับบอร์ดนี้นะ A 5 7 ผมคิดว่า Aggressor ยังน่าจะมีแบบ Advantage ในการให้ bet ต่อนะฮะ และเอียนก็ทำการ C bet ปกติไหมฮะ ที่ประมาณ1ส่วน3 pot size ปกติเลย โจทำไงฮะ แต่จริงๆผมคิดว่าเขาน่าจะ fold ทิ้งไปนะ แล้วเขาก็ call มาด้วย Queen High ฮะ ไม่มีเหตุผลเหี้ยอะไรให้ call เลย แต่แม่งก็ call หรือว่าเขาคิดว่า call มา fold แสดงว่ากูมี A นะ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้ฮะ และเอียงฮะ slow down วะเช็คจังหวะนี้เพราะคิดว่า continue range ของเขาอาจจะมีแบบ อาจจะ call มาด้วย A ป่ะวะ หรือ flush draw ก็ไม่รู้อะก็เช็ค control pot ดีกว่าอย่างนั้นครับ เอียนเล่นละครนะ กูมี A นะเว้ย เรียบร้อย bet เป็นตั้งฮะ ไอสัตว์นี่ air bluff ล้วนๆ <laughs> แต่ผมว่า Pocket King ไม่น่าจะหมอบนะหมอบไม่ได้อยู่แล้วสำหรับตรงนี้ Bet มาที่ประมาณครึ่ง pot โอ้ใหญ่อยู่นะสำหรับเอียนช็อตนี้ถ้าเป็นคนไทยนะหัวใจ all in น่าจะชับเรียบร้อยอะแต่ไม่ครับไม่สำหรับ pro player ฮะกำลังอ่านอยู่ว่า เฮ้ยนี่เป็น A จริงหรือ flush draw วะโอเคฮะ ก็ call ไปก่อนนะ ไปดู action ที่ river ต่อ แล้วริเวอร์ตกมาเป็น ถ้าเป็นการ์ดสีหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห โจเข้าทางสุดๆเลย อื้อหือแล้วตกมาเป็น king ฮะ คราวนี้เอียนไม่แพ้เหี้ยอะไรเลยครับ กูให้มึง A เลย กูให้มึง2 pair เลยให้ A Jack A7 A5 เลย <laughs> ทำไงดีฮะ สำหรับ เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่หว่า แม่งติด straight หูโจแม่งติด straight และเอียนเป็นเซต ไอ้เหี้ย PP ชัดๆ แต่ว่าเอียนนี่ ผมคิดว่าเขาตอนนี้ hand เขาน่าจะ nut นะฮะ ส่วนโจนี่ฮะ ตามสไตล์ N8 Engine และ PP ฮะ Runner Runner Straight สำหรับโจนี่นานิวคิวขมัวนะ แล้วเอียนนี่แน่นอนนะ bet ไปอยู่แล้ว เพราะคิดว่าใน range ของโจน่าจะมีแค่ A หรือ flush mid flush draw นะฮะ เขาอาจจะ bet ให้แบบพวก A call เขาคงไม่คิดว่าแบบไอ้ที่นี่คงมาด้วย Queen ten แล้ว Queen ten เล่นละครนิดนึงก็ดูไพ่เกาหัวเกาตาฮะ ไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรวะ ลูกบอลทองคำไปเลยไอ้สัตว์ เล่นละครอย่างเงี้ยสำหรับเอียนผมว่าน่าจะมีหมดตัวฮะช็อตนี้ นี่ไงฮะแล้วซัด all in นะฮะ ถ้าเป็นคนไทยนี่ snap call แน่นอนฮะ ไม่ต้องคนไทยกูก็ snap call อะโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย อันนี้แม่ง set up ชิบหาย โจเล่นไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่เอียนนี่เรียกว่าซวยชิบหายเลยดีว่ะ king เป็นไพ่ใบเดียวที่เอียนอยากเห็น แต่ความเป็นจริงคือถ้ามาแล้วเอียนชิบหาย ไอ้นี่อะโอ้โห คิดหนักฮะไอ้เหี้ยต้องใช้พลังเกาจิ้งเข้าร่างทรงเนี่ยเขาไม่อ่านไพ่แบบโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยหรือ Pocket King อาจจะเรียกว่าไพ่พาซวยก็ได้ ถ้าหมอบได้นี่ผมแบบเคารพเลยนะแบบโอ้โหสุดยอด คุณแม่ง ไอ้เหี้ยอ่านขาดอย่างกับตาเห็น ไอ้เหี้ยหมอบเย็ดเข้อันนี้เขาเรียกว่า pro player อะเขาทำสิ่งนี้ที่คนธรรมดาคิดว่าไม่น่าจะทำได้อะเขาหมอบ set king เพราะเขาแพ้แค่ combo เดียวเขาทำได้อะแต่ถ้าเป็นเราอะโอ้โห อันนี้นะครับความก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ hand น่าสนใจในวันนี้โหเราจะเห็นได้ว่า pro player กับระดับเรานี่โหฝีมือคนละชั้นนะ เป็นคุณคุณหมอบไหวไหมอะ set king สุดยอดนะยอดตบมือตบมือสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะไว้อนาคตมีคลิปไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะรีบทำมาให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ